เป็นที่น่าเสียดายนะครับฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยนะครับแพ้โคลอมเบียไป 1-4 ในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม B นะครับศึกชิงแชมป์โลก 2025 ที่ฟิลสปอร์ตอารีนาฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ 28 นะครับที่ผ่านมา ทำให้สาวไทยนะครับจบอันดับ 3 ของกลุ่มด้วย 3 คะแนน จากชัยชนะนัดเดียวเหนือแคนาดา และ แพ้สเปนกับโคลัมเบียไปนะครับ เกมนี้นะครับสำหรับ การพบกับโคลัมเบียเนี่ยเป็นการตัดสินชะตาเกม ครั้งสำคัญนะครับที่จะลุ้นเข้ารอบ 8 ทีม แต่โคลัมเบียก็ใช้ประสบการณ์ที่เหนือกว่านะครับ แย่งตั๋วเข้ารอบ 8 ทีมไป นะครับสำหรับไฮไลท์เด็ดของการแข่งขันโดยการเริ่มต้นนะครับ ด้วยการครองบอลที่มากกว่าของโคลัมเบียนะครับ มาด้วยความดุดันนะครับ การต่อบอล ที่ค่อนข้างชัวร์นะครับ แล้วก็ปรากฏว่านาทีที่ 4 นะครับอเลคานดานะครับอัปราเลสนะครับเปิดให้กับไดอาน่า เซลิสนะครับยิงนำ 1-0 ก่อนที่เมอร์ลิน ซันเซโดนะครับจะซัดลูกฟรีคิกเพิ่มเป็น 2-0 ในนาทีที่ 8 นะครับ ไทยเริ่มไล่ตามในนาทีที่ 11 นะครับ เมื่ออาริยาแซ่เติ๋นนะครับ ทำชิ่งกับณัฐมน อาจกล้านะครับ ก่อนยิงตีไข่แตกนะครับ ไล่มา 1-2 และเกือบตีเสมอในนาทีที่ 16 จากดาริกานะครับ โอ้โห อันนี้น่าเสียดายมากนะครับ ดันไปติดเซฟนะครับ ส่วนครึ่งหลังนะครับ โคลัมเบียก็หนีห่างเป็น 3-1 จากเซลิสนะครับ และซันเซโดอีกครั้งนะครับ ในนาทีที่ 23 ก่อนที่ดานน่าโรดริเกสนะครับ ยิงสวน เพิ่มเป็น 4-1 ปิดท้ายเกมนะครับ ก็ถือว่าเป็นนะครับการแข่งขันที่นะครับ ค่อนข้างที่จะ ดูเดือดนะครับ เพราะหนึ่งคือ ก่อนหน้านี้นะช่วง การไล่มาของทีมชาติไทยเนี่ยนะมันทำให้ เกมเนี่ยมีการชิงไหวชิงพริบกันกลางสนามนะครับ การตัดบอล การ เพรสซิ่งของไทยก็ค่อนข้างทำได้ดี แต่ด้วยความแข็งแกร่งของ ทางโคลัมเบียเนี่ยก็ทำให้ หลายๆจังหวะเนี่ยฮะ เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะในเรื่องของการปะทะด้วย นะสำหรับควันหลงหลังเกมนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ล้ำค่านะครับ แม้ตกรอบเนาะ ทางอาริยาแซ่เติ๋นนะครับ หน้าเป้าสาวไทยก็ออกมายอมรับว่าสู้เต็มที่แล้วนะครับ แต่ก็พลาดโอกาสหลายครั้ง โดยชี้ว่าโคลัมเบียแข็งแกร่งและคล่องตัวเกินคาดนะครับทำให้ไทย ต้องกลับมาปรับปรุงเกมรับและสมาธิในอนาคตนะ หัวหน้าโค้ชธนาธรเนี่ยสันทนานะครับประสิทธิ์ ยกย่องลูกทีมว่าถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเข้าร่วมรายการนี้ครั้งแรกนะครับ และมองว่า 3 คะแนนที่ได้คือบทเรียนสำคัญ และก็เป็น 3 แต้มล้ำค่านะสำหรับการนำปาต่อยอดและพัฒนาในส่วนของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยต่อไปนะหลังเกมทีมชาติไทยนะครับก็จะเดินทางกลับทันทีนะครับโดยแฟนบอลชื่นชมกับความมุ่งมั่นนะครับของสาวๆ ช้างศึกนะครับ โต๊ะเล็กนะฮะที่ได้ทำหน้าที่นะครับแล้วก็สู้ อย่างมีสปิริตนะครับ ก็ต้องขอปรบมือแล้วก็ขอชื่นชมกับในเรื่องของ ทางสมาคมนะครับ แล้วก็ยังไงก็ต้องสนับสนุนกันต่อนะครับ เราก็ต้องคอยติดตามนะว่าจะเป็นฟุตซอลหญิงหรือฟุตซอลชายเนี่ยก็ถือว่านะฮะ ชื่อชั้นวันนี้ก็คือถือว่าเราเป็นอันดับต้นๆของเอเชีย แล้วก็เป็นเบอร์ต้นๆของโลกที่ทีมนะจากลาตินหรือว่าอะไรเงี้ยก็ ประมาทเราไม่ได้ ผมมองว่าวันนี้ เราเดินมาถูกทางหลายอย่างแล้ว แล้วก็พัฒนาในเรื่องของ ระดับเยาวชนนะครับ ขึ้นมาสู่ในเรื่องของ ฟุตบอลอาชีพนะฮะไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลหญิงเนี่ยผมว่าเติบโต ค่อนข้างมากนะฮะในหลังๆในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการ training นะฮะการผลัดใบนะฮะต่างๆ ยังไงก็ต้องติดตามนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Fight thaipress ด้วยนะครับ นะยังไงถ้ามีอะไรความเคลื่อนไหวเนี่ยนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ